สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเก๋จะมารีวิวเสื่อโยคะนะคะ จากประสบการณ์ที่เคยใช้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แต่ก็เผื่อจะเป็นไกด์ให้สำหรับคนที่กำลังมองหาเสื่อโยคะได้นะคะ ก็จะเริ่มจากผืนแรกนะคะ อันนี้จะเป็นผืนที่เก๋ไว้พกพานะคะ เพราะว่าจะเบาแล้วก็บางพับได้นะคะ อันนี้จะเป็น Manduka นะคะ Eco Travel นะคะ อันนี้ก็จะ ใช้พกพาได้สบายนะคะ เดี๋ยวเก๋จะให้ดูผิวสัมผัสใกล้ๆนะคะ ก็อันนี้จะเป็นบางๆ แล้วก็ค่อนข้างหนึบนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจเอาไว้แบบเดินทางนะคะ ก็ ลองใช้รุ่นนี้ดูนะคะ ก็คุ้มค่านะคะ ส่วนรุ่นอื่นๆนะคะ ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นรุ่นผืนใหญ่นิดนึงนะคะ เป็น Manduka เหมือนกันนะคะ รุ่น Black Mat นะคะ แต่เป็น Black Mat ที่เป็นสีนะคะ ก็เป็นสีเคลือบนะคะ อันนี้ราคาค่อนข้างแรงนะคะ แต่ว่า ความคุ้มค่าคงทนนี่คือเขา ทางผู้ผลิตบอกว่าเป็น lifetime warranty นะคะ ก็คือใช้ จนกว่าจะหมดอายุเรานะคะ อันนี้จะหนาประมาณ 6 มิลนะคะ ก็ มีความหนึบหนาแล้วก็แน่นนะคะสำหรับคนที่แบบ กลัวเจ็บเข่านะคะ ก็แนะนำนะคะใช้รุ่นนี้ได้นะคะ แต่ว่าจะค่อนข้างหนักนะคะ อาจจะไม่เหมาะกับการพกพาไปไหนมาไหนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็เป็น Manduka เหมือนกันนะคะ เป็นรุ่น ProLite รุ่นนี้เก๋ผืนนี้เก๋ใช้มาประมาณ10กว่าปีอะค่ะ ก็คือตั้งแต่สมัยที่ มันยังไม่ค่อยมีเสื่อโยคะในไทยนะคะ คุ้มไหมก็คุ้มมากนะคะ ความหนาประมาณ 4-5 มิลนะคะ แล้วก็ ผิวสัมผัสก็หนึบแน่นนะคะ เสื่อเป็นเสื่อที่แน่น อันนี้คุ้มมากนะคะ เพราะว่าใช้มา10กว่าปี แล้วก็ยังสามารถใช้ได้ แล้วก็คิดว่ายังใช้ได้ต่อไปอีกนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเจสันนะคะ เจสันรุ่น X Pro นะคะ ไม่แน่ใจก็คืออันนี้ซื้อมาใช้ที่สตูดิโอโยคะนะคะ ก็มีความหนาแน่นนะคะ แล้วก็ ราคาค่อนข้าง ไม่แรงนะคะ ราคาดีเลย ซื้อตาม พวกแอปพลิเคชันต่างๆ บางทีมันก็จะลดราคาอีกนะคะ แต่ว่าจะมีความลื่นนะคะ ค่อนข้างต้องใช้เวลานานในการกว่าจะหายลื่นนะคะ ก็ใช้บ่อยมาก คือต้องใช้บ่อยมากๆนะคะ กว่าจะหายลื่น ไม่งั้นก็จะยังจะรู้สึกลื่นๆอยู่นะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็พยายาม ขัดบ่อยๆนะคะ วิธีขัดก็คือเอาเกลือ นะคะโรยบางๆแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำค่อยๆขัดนะคะเหมือนสครับฟิล์มที่มันทำให้ลื่นออกนะคะอันนี้เป็นวิธีที่ใช้สำหรับเสื่อใหม่ เสื่อที่เป็นรุ่นแบบนี้นะคะใหม่ๆเก๋ก็จะใช้วิธีการขัดแบบนี้ก่อนทุกครั้งนะคะเพราะว่าหน้าเสื่อเนี่ยจะมีฟิล์มเคลือบมานะคะเพราะเวลาเขาม้วนมามันก็จะกันให้เสื่อไม่ให้ติดกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็การขัดฟิล์มออกก็จะช่วยให้เสื่อ ลื่นน้อยลงนะคะ ต่อไปเป็นฝั่งซึมเหงื่อบ้างนะคะอันนี้ผืนเก่าสุดก่อน อันนี้เป็น Lululemon นะคะไม่มีขายในไทยนะคะก็จะต้อง pre-order กันนะคะก็คือไม่มีช็อปในไทย รุ่นนี้ก็ใช้ค่อนข้าง คุ้มนะคะเหงื่อซึมแล้วก็แรกๆที่ซื้อมาใช้ก็หนึบเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ใช้ได้2ด้านนะคะ ด้านหลังก็ใช้ได้นะคะแต่เผอิญเก๋ใช้ด้านบนเยอะนะคะก็ เลยค่อนข้างเขรอะนิดนึงนะคะเพราะว่า สีมันอ่อนนะคะก็คือตั้งแต่ซื้อรุ่นนี้มานะคะ ซื้อผืนนี้มาก็ไม่เคยซื้อเสื่อสีอ่อนอีกเลยนะคะเพราะว่ามันจะดำง่าย ก็ใช้ได้ประมาณสัก2ปีค่ะใช้บ่อยอยู่ใช้2ปีมันก็เริ่มลื่นแล้วค่ะตอนนี้ก็ไม่หนึบแล้วแล้วก็เลยเก็บไว้นะคะปู รองกับพื้นนะคะนั่งกับพื้นนอนกลิ้งไปกลิ้งมากับพื้นนะคะแทน ส่วนอันนี้นะคะเป็น Decathlon นะคะ รุ่นซึมเหงื่อเหมือนกันนะคะ Decathlon อันนี้จะหนากว่า Lululemon นะคะ Lululemon เมื่อกี้น่าจะสัก3มิล อันนี้น่าจะ 4-5 มิลนะคะ ก็หนึบใช้ได้นะคะแล้วก็ซึมเหงื่อดีมาก แต่ว่าความลื่นเนี่ยน่าจะใช้ได้ มีความรู้สึกว่าจะใช้ได้ไม่นานนะคะก็อาจจะ ค่อยๆลื่นขึ้นนะคะฟิล์มจะค่อยๆหลุดไป อันนี้ก็ต้องลองดูกันนะคะว่าจะใช้ได้นานแค่ไหนนะคะ ส่วนผืน สุดท้ายที่จะรีวิววันนี้นะคะก็จะเป็น ยี่ห้อกริบโยคะ กริบโยคะนะคะอันนี้ก็เขารุ่นนี้เป็นรุ่น Grip Premium นะคะ non-slip ผิวก็จะคล้ายๆ2ผืนที่กล่าวมานะคะแต่ว่าความรู้สึกคือจะรู้สึกหนึบมากนะคะคือถ้าเอามือแปะก็คืออยู่อย่างนี้เลยนะคะไม่ไปอย่างเงี้ยนะคะก็จะติดมากแล้วก็ซึมเหงื่อได้มากกว่านะคะทางผู้ผลิตเขาก็ แจ้งไว้ว่าเขาใช้วัสดุที่เกรดดีที่สุดในท้องตลาดนะคะในมาผลิตรุ่นที่เป็น ซึมเหงื่อรุ่นนี้นะคะแล้วก็เขาก็การันตีว่ามันใช้ได้ยาวนานกว่าอันนี้ก็คือต้องลองดูกันไปนะคะเพราะว่าเสื่อซึมเหงื่อส่วนใหญ่ก็จะ มีอายุการใช้งานนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าวัสดุเขาก็คือจะปลอดภัยนะคะ ผ่านการตรวจสอบแล้วนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อ ผิวหนังนะคะ และร่างกาย ก็ลองดูกันนะคะว่ารุ่นนี้จะใช้ได้นานไหม แล้วอีกรุ่นหนึ่งที่เก๋เคยใช้ก็คือเป็นของกริบเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นรุ่นไม่ซึมเหงื่อนะคะ จะลักษณะคล้ายๆอันนี้นะคะ อันนั้นถือว่าดีเลยนะคะ เพราะว่าราคาไม่แรงนะคะ แล้วก็ หนาเนื้อหนาแน่นนะคะ ไม่ค่อยเจ็บเข่าหนาแน่น แล้วก็ ไม่ลื่นมาก หมายถึงว่ามันมีความแบบ ใช้ไม่นานอะฟิล์มมันก็โอเคแล้ว เราก็จะเริ่มหนึบหนึบเหมือนกัน แต่ว่าถ้าคนมีเหงื่อก็ลองดูรุ่นพวกกันเหงื่ออย่างนี้ก็จะดีกว่านะคะ เดี๋ยวเก๋จะ ปูให้ดูนะคะ ขนาดนะคะ แล้วก็สีนะคะ แต่ละรุ่นนะคะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลองดูกันค่ะ อันนี้เก๋ก็จะกางเสื่อนะคะ แต่ละผืนให้ดูนะคะ ก็ขนาดก็จะประมาณนี้นะคะ แถวบนก็จะเป็นแบบที่ ไม่ซึมเหงื่อเท่าไหร่นะคะ ก็ ขวามือเป็นเจสันนะคะ ซ้ายมือเป็น Manduka นะคะ แล้วก็แถวล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบซึมเหงื่อนะคะ ซ้ายมือก็เป็นกริบโยคะ อันกลางเป็น Decathlon นะคะ อันซ้ายก็เป็นลูลูเลมอนนะคะ ที่ค่อนข้างสี เครอะนิดนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำนะคะ น้ำยาเช็ดเสื่อแบบปลอดสารเคมีนะคะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมี 1 นะคะ สารสกัด witch hazel นะคะ witch hazel เนี่ยเป็นพืชนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติในการกำจัดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ก็สาวๆหลายๆคนก็อาจจะรู้จักใน ฐานะโทนเนอร์เช็ดหน้านะคะ ที่แบบปราศจากแอลกอฮอล์นะคะ วันนี้เราก็จะเอาตัวสารสกัดนี้นะคะ มาใช้เป็นส่วนผสมในการทำน้ำยาเช็ดเสื่อค่ะ ส่วนประกอบที่2นะคะ ก็คือน้ำกรองนะคะ น้ำเปล่านี่แหละ แต่ขอเป็นน้ำกรองก็จะดีนะคะ ก็จะสะอาดขึ้นนิดนึง แล้วก็ส่วนประกอบที่สำคัญก็คือ วันนี้คือ Essential Oil นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Tea Tree Oil หรือที่เราก็รู้จักกันในตัวที่ช่วยฆ่าเชื้อนะคะ สิวอะไรพวกนี้นะคะ เวลาเราสิวขึ้นก็ใช้ตัวนี้นะคะ เพราะตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการกำจัดเชื้อแบคทีเรียเช่นกันนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้เยอะนะคะ แล้วก็เราก็จะต้องเลือก Essential Oil ที่มีคุณสมบัติ เป็น Essential Oil แท้ 100% นะคะ ไม่ผสมน้ำหอมนะคะ เพราะว่าเราต้องการปลอดสารเคมีจริงๆ เก๋ก็จะเลือกยี่ห้อนี้นะคะ โดเทล่า ส่วนประกอบอีกอันนึงที่ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะ ก็จะเป็น Essential Oil อื่นๆนะคะ ที่มีกลิ่นหอมนะคะ เพื่อช่วยแบบเหมือนกับพอเราฉีดน้ำยาเช็ดเสื่อมันก็จะมีความหอมฟุ้ง วันนี้เก๋ก็จะเลือกตัวนี้นะคะ Wild Orange นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นที่สดชื่นนิดนึงนะคะ เวลาฝึกโยคะเสร็จนะคะ ฉีดเสื่อก็จะรู้สึกแบบหอมสดชื่น แล้วก็อีกอันนึงคือ ขวดนะคะ สเปรย์ถ้าดีก็จะเป็นขวดแก้วนะคะ จะดีกว่าขวดพลาสติกนะคะ เพราะว่า Essential Oil จะค่อนข้างมีความเข้มข้นนะคะ เวลาเราใส่ไปในพลาสติกก็อาจจะมีการ กัดกร่อนบ้าง ก็คือเราก็ไม่รู้อะเนาะ เพื่อความปลอดภัยก็เป็นขวดแก้วดีกว่านะคะ ก็สูตรที่จะให้ในวันนี้นะคะ เป็นสูตรสำหรับขวด 100 มิลลิลิตรนะคะ แต่เผอิญว่า ขวด 100 มิลลิลิตรเก๋ ยังไม่หมดนะคะ ก็เอาเป็นขวด 50 มิลลิลิตรมาทำสูตรให้ดู แต่ว่าสูตรที่บอกจะเป็นสำหรับ 100 มิลลิลิตรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีผสมกันค่ะ ค่ะ ก็ในขวด 50 มิลนะคะ เปิดออก จริงๆแล้วถ้าได้ขวดมาแนะนำให้ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ อันนี้จะจำง่ายมากเลย คือเติมน้ำกรองนะคะ 3/4 ของขวด เสร็จแล้วนะคะ เติมสารสกัดวิชฮาเซลนะคะ 1/4 ของขวด จริงๆแล้วอันนี้นะคะ เราสามารถเอาไปเช็ดอย่างอื่นก็ได้นะคะ นอกจากเสื่อโยคะนะคะ ในวัสดุที่เราเหมือนกับเราต้องการให้มันสะอาด แล้วก็ ไม่อยากใช้สารเคมีนะคะ พวก อาจจะพื้นที่เราต้องเอาหน้าลงไปกลิ้งๆนะคะ เหมือนเสื่อโยคะ เราก็จะเอาหน้าลงไปกลิ้งๆ ก็ ปลอดสารเคมีก็จะปลอดภัยกว่า ทีนี้ อันนี้นะคะ Tea Tree Oil นะคะ ก็ในขวด 100 มิลเก๋ก็จะผสมประมาณ 8-10 หยด อันนี้เราก็จะสัก 4-5 หยดพอนะคะ โอเค จริงๆ Tea Tree Oil ที่เป็น Essential Oil 100% เนี่ยจะกลิ่นหอมนะคะ เก๋ว่าฉีดเสร็จแล้วมันจะหอม ส่วนอันนี้เป็น Wild Orange นะคะ ก็จะหอมสดชื่นเหมือนส้ม อันนี้ก็จะเติม 4-5 หยดเหมือนกันสำหรับขวดเล็กนะคะ ถ้าเป็นขวดใหญ่ก็แล้วแต่กลิ่นที่เราชอบ ค่อยๆเติมนะคะ เพราะว่า บางทีฉุนไปนะคะ เวลาฉีดเสร็จ เสร็จแล้วนะคะก็ ปิดฝาขวด เขย่า แค่นี้เองนะคะเราก็จะได้ น้ำยาเช็ดเสื่อนะคะ ที่ปลอดสารเคมีนะคะเวลาเรา ฝึกโยคะต้องเอาหน้าไปแนบเสื่ออย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างปลอดภัยนิดนึงนะคะเสร็จแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองใช้น้ำยาเช็ดเสื่อที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ด้วย Tea Tree Oil นะคะแล้วก็สารสกัดวิทาเซลนะคะมาลองเช็ดเสื่อกันดูนะคะกลิ่นหอมนะคะรับรองนะคะค่ะเราก็ฉีดเสื่อธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ กลิ่นหอมและดีต่อใจนะคะรู้สึกปลอดภัย ก็จะมีกลิ่นส้มปนๆมานิดนึงนะคะเพราะเมื่อกี้เราผสมกลิ่นส้มใครจะผสมแบบลาเวนเดอร์อะไรกลิ่นที่ตัวเองชอบนะคะก็เลือกได้เลยนะคะลาเวนเดอร์ก็จะมีช่วย เป็นตัวช่วยผ่อนคลายนะคะให้แบบรู้สึกปลอดโปร่งนะคะคลายเครียดช่วยเรื่องนอนได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะพอเราเช็ดเสร็จนะคะก็แนะนำให้เอาไปผึ่งนิดนึงก็ได้นะคะในคนที่มีเหงื่อเยอะนะคะก็ ผึ่งแดดนิดนึงแล้วก็อย่าเอาแดดแรงนะคะผึ่งลมด้วยผึ่งลมดีกว่า ผึ่งลมนิดนึงนะคะให้มันพอแบบแห้งนะคะแล้วก็ไม่อับนะคะ ก็เนี่ยค่ะวิธีดูแลเสื่อง่ายๆนะคะที่เราก็ นำมาใช้ได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราใช้เขาบ่อยนะคะเราก็ต้องทำความสะอาดบ่อยนะคะแล้วก็ดูแลเขาดีๆนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะ